พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ คำพยานชีวิตโดยคุณโดนัล โวเลนฮอฟ จอร์เจีย สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง ภูเขา และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ข้อ หนึ่งถึงสอง ข้าพเจ้าเงยหน้าดูภูเขา ความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้ามาจากไหน ความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้ามาจากพระเจ้า ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก คุณโดนัล วอลเลนฮอฟ เป็นพยานว่า
ผมใช้เวลาหลายปีในช่วงวัยเด็ก อาศัยอยู่ในตอนกลางภาคของตะวันตกของอเมริกา หลายคนคิดว่าตอนกลางของภาคตะวันตกของอเมริกา เป็นรัฐที่บินข้ามผ่านเท่านั้น ไม่ได้เป็นสิ่งที่แสดงถึงทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์อย่างถูกต้อง ดินแดนตอนกลางของภาคตะวันตกของอเมริกานั้น มีทุ่งหญ้าแพรรี่ที่สวยงาม มีสัตว์ป่าหลากหลาย มีแม่น้ำที่คดเคี้ยว มีไร่ข้าวโพดถั่วเหลืองและข้าวสาลี นอกจากนี้ ภูมิภาคนี้ไม่ใช่แบนราบทั้งหมด มีภูเขามากมายที่น่าสนใจ มีหน้าผาที่มองเห็นแม่น้ำ ภูเขาที่มีทุ่งหญ้าสูงและดอกไม้ป่า มีเนินทราย รวมทั้งกองหินที่มารวมกันมากมาย แม้ว่าภูเขาในภูมิภาคตอนกลางของภาคตะวันตกของอเมริกาจะไม่ใหญ่นัก แต่ละแห่งมีความอุดมสมบูรณ์ งดงามโดดเด่นในตัวเอง เมื่อผมยืนอยู่ที่เชิงเขา มันดูเหมือนอยู่ใกล้และไปได้ถึง เป็นการเตือนผมว่า เมื่อผมมองไปที่พระเจ้า ก็เหมือนกับการมองไปที่ภูเขา เพราะพระเจ้าทรงอยู่ใกล้และสามารถเข้าถึงได้ เมื่อใดก็ตามที่ผมต้องการความช่วยเหลือ ผมมักจะนึกถึงภูเขา ผมเงยหน้าขึ้นและตระหนักถึงความอุปถัมภ์ แหล่งแห่งความช่วยเหลือมาจากพระเจ้า ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน เมื่อเราลำบาก พระเจ้าทรงอยู่ใกล้ เราสามารถเงยหน้าขึ้นมองที่พระเจ้า ผู้ทรงเฝ้าดูเราอยู่ตลอดเวลา ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าเงยหน้าดูภูเขา และระลึกว่าความช่วยเหลือของข้าพเจ้ามาจากพระเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้ที่รู้สึกว่าตนเองอยู่ห่างไกลจากพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และโลก ข้าพระองค์ทั้งหลายรู้ว่าความช่วยเหลือมาจากพระองค์ ผู้ทรงเฝ้าดูและทรงนำข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ